สนับสนุนโดย ศูนย์รถยนต์ A57 รับซื้อรถเงินสดทันใจ จอดปุ๊บจ่ายปั๊บโทร 0817701000 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการอาคันตุกะช่วงรอบรู้เรื่องรถกับอาจารย์ปิติพัฒน์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขับรถประสบอุบัติเหตุหนักมากโอ้โห แต่มีประกันชั้นหนึ่ง แล้วก็ถามต่อว่า เขาก็คือประกันนะประกันบริษัทประกันนะบอกว่าซ่อมไม่ได้แล้ว ต้องคืนทุน <laughs> คืออะไรงงค่ะ แล้วที่สำคัญประเด็นคือว่าฉันยังผ่อนรถอยู่
ประกันชั้นหนึ่งก็แปลว่า รับผิดชอบแบบ cover เลยคือเป็นประกันที่ประเภทที่ดีที่สุดสูงสุด
ครับ
ทีนี้คืนทุนแปลว่า
คืนทุน
ปกติประกันชั้นหนึ่งเนี่ยเวลาเราทำประกันชั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า ทุนประกันเท่าไหร่ คำว่าทุนประกันเท่าไหร่ก็คือความรับผิดชอบสูงสุดในประกันฉบับนั้นเท่าไหร่ เขาก็จะคิดเงินเรา ค่าเบี้ยเท่าไหร่ อันนี้คนละเรื่องกัน ที่เราจะทำประกันเราต้องทราบว่าทุนประกันเท่าไหร่คือความรับผิดชอบของเขา
ครับ
ค่าเบี้ยเท่าไหร่คือเราต้องจ่ายปีเท่าไหร่
ค่าเบี้ยเราจ่ายแต่ทุนประกันนะเขารับผิดชอบอ๋อ
เขาจ่าย นั่นจุดสูงสุดรถพี่ตุลทุนประกัน 300,000 ก็แปลว่าถ้าซ่อมไม่เกิน 300,000 เขาก็ซ่อมให้ไง
แต่ผลชมตึ้งซ่อม500,000
ก็จ่าย 300,000 maximum
อ๋อ
เขาเรียกทุนประกัน ทีนี้ในกรณีพี่ตุลผ่อนอยู่ เวลาพี่ตุลผ่อนรถเนี่ยพี่ตุลต้องเอาเข้าไฟแนนซ์พอเข้าไฟแนนซ์ปั๊บเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไฟแนนซ์ก็จะบังคับทำประกันประเภทหนึ่งเอาเข้าไฟแนนซ์ไป 300,000 บริษัทไฟแนนซ์น่ะเอาเงินให้พี่ตุล
น่าทำ
300,000 เป็นหนี้เขาเท่าไหร่
ครับ 300,000
แล้วพี่ตุลคิดว่าบริษัทเนี่ยเขาจะทำประกันที่มาคุ้มครองรถที่เป็นหนี้อยู่เนี่ย รับผิดชอบ maximum อ่ะต่ำกว่า 300,000 ไหม
ไม่น่าต่ำกว่า
เพราะเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวมันขาดไปเนี่ยเสร็จเลยเสร็จเลยเพราะฉะนั้นหมายความว่า
ถ้ามีปัญหาใช่
ทุนประกันมันก็มักจะ cover
ราคาจัดไฟแนนซ์
ในราคาหนี้ที่เป็นอยู่
อ๋อสมมุติรถคันนี้500,000ผมอาจจะมีเงินดาวน์ไป200,000จัดไฟแนนซ์แค่ 300,000
คืออย่างนี้ คือดาวเท่าไหร่มันเรื่องไว้ตุนละ
อ่า
แต่เป็นหนี้เท่าไหร่เนี่ยเป็นหนี้ไฟแนนซ์เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อดูตรงยอดหนี้
ตรงเนี้ย ทางบริษัทไฟแนนซ์หรือบริษัทที่ให้กู้เนี่ยมักจะหยิบประกันภัยที่มักจะคำนวณว่าเฮ้ยฉันอนุญาตให้คุณทำประกันเนี่ยทุนประกันมันต้อง cover นะ
อ่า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 ปลอดภัย
ปลอดภัยไงปลอดภัย ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องถามว่าอยู่ในไฟแนนซ์หรือผ่อนอยู่เหลืออีกเท่าไหร่ละ
ใช่แต่เขาบอกว่าเนี่ยประเด็นคือฉันยังผ่อนรถอยู่
โอเค คือเพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปก็คือว่า ทุนประกันเนี่ยมักจะ หรือใช้คำว่ามันแทบจะต้องอย่างนั้นเลยก็คือว่าต้อง cover ในยอดหนี้ที่เป็นอยู่ถ้าผ่อนอยู่เพราะฉะนั้นในจุดนี้เนี่ย ติดไฟแนนซ์อยู่คือผ่อนอยู่ มันต้อง cover ตั้งแต่วันแรก ที่กู้แล้วและที่ทำประกันแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นทุนประกันเนี่ย สบายใจได้
อืม
มากกว่าหนี้แน่นอน
ใช่
โอเคอันนี้เรื่องหนึ่ง
อ่า อ่า
ทีนี้ตอนนี้ถ้าฟังอยู่เนี่ยผมว่า ท่านทางบ้านท่านนี้ก็คงจะทราบแล้วล่ะว่าทุนประกันคืออะไรคงเกรงว่าโอ้จะต้องเป็นรถพังแล้วนี่ไม่มีรถใช้แล้ว
อ่า ใช่
ยังเป็นหนี้อยู่
เออ
ยังเหลืออีกกี่งวดกี่อะไรทราบดี
เออ แล้วมาอยู่
ต้องผ่อนปะเนี่ยต้องผ่อนปะเนี่ย
แล้วอยู่ดีมาบอกว่าคืนทุนยิ่งงงเข้าไปใหญ่เออ
งงหมดเลย แต่เอาละต้องผ่อนปะเนี่ยชัวร์เลยเนี่ยเขาคิดอยู่เนี่ยต้องผ่อนไหมถูกไหมเขาต้องคิดอยู่
ผ่อนดิ นั่นดิ รถไม่ได้ใช้พังยับเยินแต่ต้องผ่อนไหม
เอาละอย่างนี้ ไม่ต้องแล้วก็ประกันจ่ายไง ประกันบอกว่าคืนทุนหมายความว่า ยอดแม็กซิมัมของที่มีในสัญญาเนี่ย เขาก็จะเอาเงินตรงเนี้ยรับผิดชอบให้คุณพี่คนนี้เอาไปเลย แต่คุณพี่คนนี้เนี่ยติดไฟแนนซ์อยู่เท่าไหร่ถึงแม้วันแรกซื้อมาผ่อนไปงวดแรกแล้วชนเลยเนี่ย มันก็มักจะ cover อยู่แล้วเพราะว่าไฟแนนซ์ไม่ยอมหรอก ให้ทำทุนประกันต่ำๆแต่นี่คงไม่รู้วันไหนคงไม่วันแรกมั้ง
โอเคเข้าใจ ทำไม
ก็คง cover ตั้งแต่วันแรกไงเพราะฉะนั้นตอนนี้ ในเรื่องของความกังวลว่าต้องผ่อนรถต่อไหมเนี่ยโอ้ผ่อนอยู่ทำไงเป็นหนี้รถพังแล้ว
อ่าอ่า
ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทุนประกันเนี่ยก็จะ cover อยู่แล้ว
ผมถามอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์สมมุติว่าเอาละผม จัดไฟแนนซ์ทุนประกัน300,000
ครับ
ผมก็จ่ายเบี้ยประกันไปแล้วล่ะจบ ผ่อนมาสมมติผ่อน4 ปีผ่อนมาแล้ว2 ปีแล้วรถมาเกิดปัญหาแบบนี้
ฮะ
อย่างพูดง่ายว่าผมต้องติดไฟแนนซ์อยู่อีก150,000 บาทอะ ต่องวดหมายถึงไม่ทั้งหมดเลยนะ อีก2 ปีนี่แหละรวมเงินแล้ว150,000 บาทแต่ผมทำประกัน cover 300,000อย่างนี้ผม
คือถ้าทุนประกัน 300,000
จะได้300,000 เต็มหรือผมจะได้จากการหัก
ทุนประกัน 300,000 พี่ตุลเป็นหนี้ไฟแนนซ์อยู่ 150,000พี่ตุลก็ต้องคืน
อ่า อ่าใช่
เงินประกันเนี่ยจะต้องคืนไฟแนนซ์ 150,000
อ่า
ส่วนที่เหลืออีก 150,000 พี่ตุลจะได้ไป
อ๋อผมได้แค่ 150,000
ได้เงินได้ 150,000เพราะเป็นหนี้เขาอยู่เป็นหนี้เขาอยู่
อ๋ออ๋อยังผ่อนไม่หมดอ่าอ่า
พอไฟแนนซ์ได้เงินเสร็จได้เงินละครบแล้วนี่ ไฟแนนซ์ก็จะเอาเล่มทะเบียนน่ะ
ครับ
เพราะผ่อนเขาอยู่เล่มต้องอยู่เขา
อ่าอ่าใช่
คืนไปเลย
อ๋อเพราะถือว่าจะ
คืนให้ใครรู้ไหมฮะ
ถือผมนี่
คืนให้ประกันเขาเอาเงินให้คุณเขาก็ต้องเอารถก่อนเล่มทะเบียนคุณไป
อ๋อ
เอางี้นะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ซื้อเงินสด ชนตูมยับยุยี่ ประกันเอาเงินคืนทุนให้เรา ตามจำนวนแม็กซิมัม
ที่ทำไว้
เอารถเอาทะเบียนให้ประกันไป
อ๋อเอารถยับยับและเล่ม
ให้เขาไปที่เขาเอาเงินให้คุณแล้วอ่ะ
ให้เข้าไปแต่อ๋อ
เหมือนเขาซื้อคุณนั่นแหละ
ซื้อซากเหมือนเขาซื้อซาก
โอเค แต่ถ้าเกิดเขาต้องเอาเงินให้คุณ คุณต้องเอารถกับเล่มทะเบียนให้เขาไป
อ่า
อันนี้เอาง่ายๆเนี่ยจบเอาเงินมาเอารถไปจบละ
อ่า
แต่ปรากฏว่าตอนจะเอารถไปเอ้ย เป็นหนี้เขาอยู่
อ๋อเป็นหนี้ไฟแนนซ์อยู่
เป็นหนี้เขาอยู่ ก็ คุณได้เงินเขามาใช่ไหม คุณเงินไปใช้หนี้คนนั้นดิแล้วก็ถึงจะเอาเล่มทะเบียนมาให้มันคู่กับรถ
อื ม ถ้างั้นเนี่ย
แล้วคืนเขาไป
ผมเชื่อว่าประกันต้องจ่ายเงินให้ไฟแนนซ์และไฟแนนซ์ถึงเอามาให้เรา ในส่วนต่างที่เหลือ
คือกระบวนการนั้นเนี่ย มันจะมีกระบวนการ automatic อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ให้เราทราบ ที่มาที่ไปว่า อย่างพี่คนนี้เขาต้องทราบแล้วว่าหนึ่ง ประกันคืนทุนแปลว่ารับผิดชอบ maximum เต็มตามจำนวน
ครับ
ที่ตกลงไว้ในสัญญา
ครับ
สอง หนี้ไฟแนนซ์ที่มีอยู่ไม่ต้องเครียด
อืม
เงินจำนวนนั้นจะถูกปิดบัญชีไฟแนนซ์โดยอัตโนมัติ
อืมจะเหลือเท่าไหร่ก็เรื่องของเราว่าผ่อนมาแล้วมากน้อย
เหลือเท่าไหร่ก็คือเอายอดทุนประกันไปตั้ง เอายอดที่เหลือไฟแนนซ์ไปลบ ส่วนที่เราได้
อืม ส่วนที่เหลือ
ส่วนรถกับเล่มทะเบียนยุยุยี่ยี่เนี่ย
ให้ประกันไป
ให้ประกันไปซะ
อ๋อนี่คือคืนทุน
โอเค หน้าที่ของพี่คนนี้ คือหารถใหม่ซะ
ส่วนพี่ผู้หญิงท่านนี้นะครับคืนทุนชัดเจนแล้วว่าคืนทุนคืออะไร
เอางี้ ผมเดาได้นะว่า กังวลเรื่องเป็นหนี้อยู่
ใช่
ไม่เป็นละ
ไม่เป็นละ
เดี๋ยวจะ automatic ในการใช้หนี้อันนี้เรื่องหนึ่ง
อืมอืมอืม
ส่วนคืนทุนแปลว่า ประกันจะรับผิดชอบ maximum ตามที่ทำสัญญาไว้คุณไปดูใน
อ๋อในสัญญาประกันซะอ่า
อันไหนสัญญามีอยู่แค่นั้นเองนะฮะคืนทุนแค่นั้นเองจบ
แล้ว ก็สบายใจได้เอาเป็นว่า
หารถเลยหาซื้อใหม่หาซื้อใหม่
ไม่เป็นหนี้แล้วไม่เป็นหนี้แล้วไม่เป็นหนี้แล้วข้อนี้ผมก็ไม่เคยพอถาม
นี่เราไม่ต้องบอกก่อนเลยเนี่ย
คืนทุน เดี๋ยว คืนทุนคืออะไรยังไงผมนึกว่าค้าขายอะไรแล้วคืนทุนไม่ใช่ <laughs> จบละนะครับผมชอบอาจารย์ปิติพัฒน์มากนะครับคำสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะจากกันเรามาร่วมมือกันไม่ประมาทดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
ถูกครับ
นะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ปิติพัฒน์นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการอาคันตุกะช่วงรอบรู้เรื่องรถกับอาจารย์ปิติพัฒน์ครับผม
ครับ แล้วเจอกันฮะ